สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทรัพย์เด่นวันนี้นะคะที่เอสเตอร์และก็ทีมงาน Realtor เชียงใหม่จะพาคุณผู้ชมมาดูเป็นทรัพย์ใหญ่ค่ะแต่ราคาสบายๆกระเป๋าเลยนะคะทรัพย์ตัวนี้เป็นโรงแรมมาพร้อมกับร้านอาหารและคาเฟ่และก็สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายรวมทั้งพื้นที่ใช้สอยที่น่าสนใจหลากหลายมากเลยนะคะราคาเพียง 70 ล้านเราตามมาดูด้วยกันนะคะว่าในนี้มีอะไรบ้างเชิญเลยค่ะ โอ้โหพอเดินเข้ามานะคะโซนตรงนี้นะคะเขาได้ใช้ความเป็นเหนือความเป็นล้านนานะคะในการจัดแต่งพื้นที่ outdoor ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลังคาที่ทำมาจากใบไม้สักนะคะหรือว่าเราเรียกอีกแบบหนึ่งคือตองตึงนะคะที่ชาวเหนือเราอ่ะจะใช้เป็นหลังคากันแดดได้อย่างดีแล้วก็การจัด layout หรือว่าฮวงจุ้ยของที่ดินนะคะก็จัดเพื่อให้ได้ประโยชน์ใช้สอยสำหรับคนที่จะมาพักผ่อนนะคะมารับประทานอาหารที่ Cloud Nine Cafe เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันต่อเลยค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ทำสเต็กนะคะเพราะว่าที่นี่เขาจะโดดเด่นในเรื่องของแฮมเบอร์เกอร์สเต็กแล้วก็เนื้อวากิวของเขาเนี่ยเลือกแบบเกรด A เลยค่ะ ตอนนี้ที่เราเข้ามานะตรงนี้นะคะตรงนี้ก็คือโซนของคาเฟ่นะคะส่วนของร้านอาหารตรงนี้เนี่ยจะมีถึง4โซนด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้าที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะจะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้และก็ผลไม้เหนือๆนะคะไม่ว่าจะเป็นขนุนหรือว่ากล้วยชนิดต่างๆนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนรับรองลูกค้าแล้วก็สามารถที่จะเล่นเปียโนร้องเพลงกันที่นี่ได้ด้วยค่ะ พอเราออกไปอีกด้านหนึ่งนะคะส่วนนี้ก็จะเป็น outdoor ที่ยื่นไปยังทุ่งนาค่ะ ส่วนนี้เองเนี่ยมีพื้นที่ที่สามารถรับรองลูกค้าได้ถึง50คนเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามีเชื่อมต่อไปยังห้องแอร์ด้านในซึ่งมีโต๊ะรับรองอยู่ข้างในอีกทั้งหมด6โต๊ะด้วยกันค่ะ โอ้โห ลงรถเหลืองโหนมาสักพักหนึ่งแล้วเราก็ไปเล่นของเล่นกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ คุณผู้ชมคะสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่มีลูกๆมารับประทานอาหารหรือมาพักที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะมีโซนของเล่น ซึ่งเป็นผลิตจากอุปกรณ์ธรรมชาติโดยส่วนใหญ่เลยค่ะ ให้เด็กๆได้เล่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนตรงนี้นะคะ ที่เด็กๆสามารถที่จะปีนป่าย วัยรุ่นก็ทำได้นะคะ วัยรุ่นก็ปีนป่ายไปเล่นข้างบนได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะลงไปยังฝั่งโน้นได้ มาเล่นกันหน่อยดีไหมคะ ต่อด้วยตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นลานโหนเล่นแล้วก็ลานทรายที่เด็กๆสามารถที่จะมานั่งเล่นทราย ปั้นดินตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาสามารถที่จะได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ แล้วก็ใช้เวลาในการที่จะเล่นทรายเล่นดินเล่นหญ้าที่นี่ได้เลยค่ะ พื้นที่สวนของเขานี้นะคะ มีทั้งหมดอยู่ 4 ไร่ครึ่งค่ะ ตามที่คุณผู้ชมเห็นทุ่งนานี้นะคะ เขามีอยู่ 2 ไร่ แล้วก็ส่วนด้านข้างนี้เนี่ยที่เป็นส่วนของสวนกล้วยเนี่ยมีอีกไร่ครึ่ง สวนกล้วยเนี่ยมีถึง 60 สายพันธุ์เลยทีเดียวนะคะ เพราะอะไรถึงอยากจะพูดถึงสวนกล้วย 60 สายพันธุ์ ก็คือว่าที่นี่ค่ะเขาเป็นแหล่งในการที่เพาะหน่อกล้วยเพื่อจำหน่ายด้วย พันธุ์ที่เด่นๆเลยเนี่ย1หน่อเนี่ยมีมูลค่า 15,000 ต่อ 1 หน่อเลยนะคะ 1 ต้นเลยนะคะ ก็อย่างเช่น กล้วยด่างตานีนะคะ แล้วก็ยังมีกล้วยพันธุ์งาช้าง แล้วก็พันธุ์อื่นๆอีกมากมายเลย 60 สายพันธุ์เลยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ส่วนด้านหน้าของ ลานเปียโนที่ทุ่งนานี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของสวนลำไยที่นั่นนะคะ มีให้อีก 300 ตารางวาค่ะ และแล้วอาหารก็มาลงโต๊ะเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมสำหรับที่นี่นะคะ เมนู signature ของเขาเลยก็คือแฮมเบอร์เกอร์เนื้อค่ะ ซึ่งเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งอบนะคะ และเนื้อเต็มๆคำเลยจากวากิวนะคะ เนื้อวากิวค่ะ ลูกค้าทุกคนที่มาที่นี่นะคะ จะสั่งพร้อมกับสลัดไก่ซอสเทริยากิหรือว่าซอสญี่ปุ่นค่ะ เมนูเหล่านี้นะคะเป็นเมนูสุขภาพแล้วก็กินแล้วอิ่มสบายท้องทั้งครอบครัวเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่อยากรับประทานอาหารไทยนะคะ ก็สามารถจะสั่งกับข้าวนะคะ มาพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆเป็นข้าวกล้อง หรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้เลยค่ะสำหรับอาหารไทยนะคะ ที่นี่ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นแกงอ่อมเนื้อนะคะ หรือว่าแกงอ่อมไก่นะคะ บางคนก็อาจจะเรียกแกงเลียง ตรงนี้ก็จะเป็นแกงฮังเลเป็นอาหารเหนือจริงๆเลยค่ะ มาพร้อมกับพะแนงเนื้อวากิวค่ะ สีสันน่าทานมากเลย เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ น้ำลายไหลแล้วค่ะ ที่นี่ยังปลูกสวนกุหลาบ ซึ่งเป็นกุหลาบมอญค่ะ กุหลาบนี้กินได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของลานจอดรถค่ะ สามารถจอดรถยนต์ได้ทั้งสองฟากเลยนะคะ จอดได้อยู่ที่ประมาณ 15 คันค่ะ ส่วนภายใน หลังคาสแลมนั้นนะคะ สามารถจอดมอเตอร์ไซค์ได้อีกเป็น 10 คันเลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวอาคารหลักแล้วค่ะ ที่นี่เขามีด้วยกัน 3 อาคารนะคะ อาคารหลักนี้เราก็จะอยู่กันเริ่มกันตรงที่ล็อบบี้เลยค่ะ ส่วนของ reception ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะต้อนรับลูกค้าได้ และก็ลูกค้าสามารถที่จะนั่งรอด้านหน้าได้อีกหลายๆ จุดเลยนะคะ เมื่อรับลูกค้าที่นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถส่งต่อลูกค้าไปนั่งพักด้านในก่อนที่จะเข้าห้องพักได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันภายในอาคารแต่ละอาคาร แล้วก็ดูตัวอย่างห้องพักกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ พื้นที่สวนตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซตโต๊ะสำหรับที่จะนั่งสูบบุหรี่ หรือว่าจะเป็นเซตโต๊ะสำหรับนั่งดื่มเครื่องดื่มคุยกัน ตรงนี้นะคะก็สามารถใช้พื้นที่ได้อย่างสบายๆ แล้วก็ลงตัวเลยนะคะ พอเราเดินตรงไปนะคะ เราข้ามสะพานปุ๊บตรงส่วนที่ห้อง DIY ตรงนี้จะมีอะไรบ้าง เรามาดูด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มจากตรงโซนนี้เลยนะคะ โซนส่วนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่กว้างที่สามารถที่จะใช้นั่งประชุมกันนะคะ หรือว่าจะวาดรูป เป็นโซนที่เขาเตรียมกระดาษ flip chart นะคะ เตรียมแผ่นบอร์ด แล้วก็การวาดภาพนี้นะคะ สามารถวาดบนกระดาษ หรือว่าวาดบนผ้าเลยก็ได้ค่ะ พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้ก็จะสามารถมีสมาธิแล้วก็ทำอะไรได้อย่างง่าย ๆที่นี่ ส่วนเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของการนั่งพักผ่อนอ่านหนังสือค่ะ จะมีมุมห้องสมุดอยู่ที่นี่ หนังสือสมุดต่างๆ เหล่านี้นะคะ สามารถที่จะเลือกสรรแล้วก็อ่านได้ ส่วนของอีกฟากหนึ่งนะคะ ฟากนี้จะเป็นมุมของการเย็บปักถักร้อยค่ะสำหรับคุณแม่และก็ลูกสาว ที่อยากจะฝึกการเย็บปักถักร้อยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ก็เตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้าลูกบ้านสามารถที่จะมาทำงาน DIY ด้วยกันอย่างมีความสุขที่นี่ได้เลยค่ะ จากโซนนี้ก็จะเป็นโซนของครัวกลางค่ะ เราเดินเชื่อมอาคารจากอาคารที่ 1 นะคะ มายังอาคารที่ 2 เพียงไม่กี่เมตรเท่านั้นเองค่ะ ก็จะมีโซนของห้องครัวกลางที่นี่ ซึ่งพื้นที่ส่วนตรงนี้นะคะ สามารถที่จะทำอาหารง่าย ๆนะคะ มี อุปกรณ์ทั้งหมดรวมทั้งตู้แช่นะคะ แล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ลูกบ้านหรือว่าคุณผู้ชมที่มาพักที่นี่นะคะ ก็จะได้ความรู้สึกของการที่อยู่บ้านนะคะ พื้นที่ตรงนี้ปัจจุบันนี้ค่ะ ทำเป็นห้องรับประทานอาหาร แต่ถ้าหากว่าลูกค้านะคะอยากที่จะ apply ให้กลายเป็นสระว่ายน้ำกลางอาคารก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เลย เพราะว่าอุปกรณ์ตรงนี้แล้วก็ตัวหลังคานะคะ สามารถที่จะรื้อถอนได้อย่างง่าย ๆ ค่ะ โอ้โห นี่สวนกลางตึกนี่เป็นกิมมิคของที่นี่เลยค่ะ คุณพลอย สำหรับวันนี้เนี่ยตอนที่เอสเตอร์เดินไปกับคุณพลอยไปดูพื้นที่ของสวน แล้วก็ที่นารวมทั้ง Cloud Nine Cafe นะคะ ก็ Amazing ละ ตอนนี้พอเข้ามาในตึกอะค่ะ มาเห็นอะไรที่เรียบง่าย แต่ดูมีเสน่ห์ ก็เลยอยากจะฟังจากคุณพลอยอะค่ะ อยากให้เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่อยู่ในใจคุณพลอย แล้วคุณพลอยอะได้ถ่ายทอดออกมา จนเป็นตัวอาคารแล้วก็สวนกลางตรงนี้ค่ะ ได้แบบมีแนวคิดหรือว่ามีอะไรที่ทั้งคุณพลอยคุณทอมอะค่ะได้มีเวลาได้คุยกันแล้วทำสิ่งนี้ออกมาค่ะ
ค่ะคือหลักๆเราก็จะรวมธรรมชาติอะค่ะร่วมไปกับให้ธรรมชาติอยู่ในตอนเราออกแบบอะค่ะคือเวลามาพักผ่อนแล้วก็ ใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็ยังได้ใช้ประโยชน์ไม่คือพื้นที่ที่เป็นส่วนกลางเนี่ยค่ะทุกคนก็สามารถที่จะแชร์แล้วก็อาจจะมาเจอเพื่อนใหม่หรือว่าครอบครัวมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่ให้ความสำคัญมากๆเลยคือเราจะใช้วัสดุอย่างเงี้ยค่ะในการที่ใช้ที่เนี่ยจากชุมชนเพื่อสร้างงานแล้วก็สร้างรายได้และก็วัสดุที่พยายามไม่ให้สร้างขยะเพิ่มขึ้นจากการใช้สิ่งที่มีอยู่ เช่นอย่างเช่นบล็อกเนี่ยค่ะที่เราเหลือแล้วก็
ค่ะ
กระเบื้องเนี่ยค่ะเอามาจัดวางเป็นคล้ายๆโต๊ะแบนมีดีไซน์ให้มัน น่าสนใจแล้วก็ยังใช้ประโยชน์ได้ด้วย
ค่ะก็ดูเรียบง่ายแล้วก็อย่างเช่นในห้องอาหารเมื่อสักครู่นะคะเราจะเห็นว่ามีโต๊ะกระจกซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะหาที่ทิ้งแล้วนะคะแต่ว่าคุณพลอยสามารถเอาสิ่งนั้นนะคะมาดีไซน์ให้กลายเป็นโต๊ะกระจกตรงที่ห้องอาหาร
ค่ะใช่ค่ะ
ใช้ประโยชน์ได้
ค่ะเพราะเราไม่ต้องการเราอยากให้สิ่งที่มีอยู่นะคะมันสร้างประโยชน์ได้มีดีไซน์แล้วก็ไม่ต้องการสร้างขยะเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
จริงๆอ่ะทุกบ้านสามารถนำกลับไปทำได้ทุกคนที่เข้ามาพักสามารถนำกลับไปทำได้จากเนี่ยค่ะเหมือนที่ยกตัวอย่างให้ฟังอะค่ะ
ค่ะแล้วก็ตรงอีกส่วนหนึ่งที่เธอสังเกตเห็นนะคะในสวนนี้นะคะจะเห็น
ค่ะ
มีบ่อปลาคาร์ฟซึ่งเป็นตัวยูนะคะอยู่รอบๆเลยจริงๆเนี่ยยาวกว่าตัวยูอีกนะคะฝั่งโน้นเนี่ยเขายาวไปตามแนวตึกเลยเนี่ย
ค่ะ
บ่งบอกถึงอะไรอะคะที่คุณพลอยกำลังอยากจะสื่อกับพวกเราตรงนี้ค่ะ
ค่ะเราเพิ่มน้ำเข้าไปอย่างเสียงน้ำไหลก็จะทำให้แบบผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้ำจะทำให้ เย็นขึ้น แล้วน้ำอยู่ในชีวิตประจำวันของเราน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่จริงๆด้วยนะคะก็คือในส่วนเรื่องของน้ำเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องหลักเลยของชีวิตฉะนั้นเนี่ยตอนที่คุณพลอยเนี่ยคุยกับสถาปนิกทั้ง3ท่านเนี่ยก็คิดว่าคงได้เราได้เห็นการถ่ายทอดออกมาแล้วนะคะว่า สิ่งที่ถ่ายทอดออกมาทำให้เราได้รู้สึกผ่อนคลายที่นี่แล้ว แต่ละด้านของตัวอาคารนะคะในชั้นต่างๆก็จะมี พื้นที่ส่วนกลางที่ ลูกบ้านหรือว่าลูกค้าที่มาพักเขาสามารถใช้เวลาด้วยกันด้วย
ใช่ค่ะค่ะนี่คือหลักเราอยากให้ทุกคนนะคะออกมาใช้ เวลาร่วมกันแล้วก็ มาคืออยู่กับธรรมชาติอย่างเสียงมาเจอใบต้นไม้ใบไม้เขียวๆนกร้องเพลงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อากาศแสงแดดเนี้ยแล้วก็ มีห้องนั่งเล่นไว้อ่านหนังสือว่าเราจะมีหนังสือไว้ให้มีบอร์ดเกมที่ใช้เวลาร่วมกันได้เงี้ยค่ะแล้วก็มีมุม DIY จากวัสดุในเหลือคือในท้องถิ่นแล้วก็อย่างผ้าเหลือจากการที่เราปรับของที่เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีเราเรียกส่วนนั้นว่าเป็นครัวกลางเนี่ยค่ะง่ายๆเพราะว่าทุกคนมาที่เนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นบ้านเพราะว่าจะมี
อื ม
จานชามช้อนส้อมไมโครเวฟมีพื้นที่ที่แบบจัดเตรียมเนี้ยค่ะง่ายๆเบาๆปรุงอาหารได้ค่ะ
ค่ะ สามารถปรุงอาหารได้สามารถที่จะแบบทำครอบครัวทางครอบครัว cooking ทำอาหารทานด้วยกันได้เลย
ใช่ใช่ค่ะค่ะเพราะว่าเราจะคำนึงถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะว่าอยากให้มาแล้วแบบพักผ่อนได้เต็มที่
ค่ะ ค่ะก็เรารู้สึกขอบคุณคุณพลอยมากๆเลยนะคะสำหรับการเปิดบ้านให้เราได้ชมวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณพลอย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะเชิญค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้น 2 ของอาคารค่ะคุณผู้ชม อาคารนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ ส่วนอีกอาคารหนึ่งที่อยู่อีกฟากหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ที่เอสเตอร์พาคุณผู้ชมมาอยู่ตรงใจกลางของอาคารตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นภาพไปด้วยกันนะคะ ส่วนด้านหน้าของเอสเตอร์เลยเนี่ยก็คือทางทิศเหนือค่ะของอาคารหลัก ด้านนั้นนะคะจะเป็นอาคารพัดลมนะคะ มีทั้งหมด 26 ห้อง 26 ห้องนอน 26 ห้องน้ำด้วยกันนะคะ ก็อยู่ภายใต้ใบอนุญาตโรงแรมที่ได้รับการอนุญาตเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนตึกนี้นะคะมีทั้งหมด 45 ห้องนอน 45 ห้องน้ำนะคะ ลักษณะของการออกแบบหรือว่าการพัฒนาที่เนี่ยก็จะเน้นเรื่องแสง การรับแสงของห้องแต่ละห้องนะคะ รวมทั้งการที่มีทิศทางลม สามารถที่จะให้ลมผ่านในแต่ละห้องได้นะคะ เรียกว่ายินหยางหรือว่าความสมดุลทางด้านสุขภาพและร่างกายอะค่ะจะดีมากเลยถ้าหากว่าอยู่หรือว่าพักอาศัยที่นี่นะคะ พื้นที่อาคารนะคะจะใช้พื้นที่อยู่ทั้งหมดประมาณ 4 ไร่ครึ่ง ส่วนพื้นที่ที่เหลืออีก 4 ไร่ครึ่งนั้นจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางตามที่คุณผู้ชมได้ชมไปด้วยกันแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมนะคะสนใจค่ะ สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่เอสเตอร์แล้วก็ทีมงานเรียลเตอร์เชียงใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ เรายินดีที่จะพาคุณผู้ชมค่ะ ชมทรัพย์ตัวนี้ แล้วก็หากคุณผู้ชมนะคะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ อยากที่จะให้เรานะคะ พาคุณผู้ชมดูพื้นที่โดยรอบนะคะ เรายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ